ว่าสิว่าหยังแต่เจ้า ข้อยก็สิบ่คือกันนั่นบ่ โอ้ย โอ้ย เจ้าไปคิดมามันก็แม่นความเจ้าหั่นล่ะ พ่อใหญ่ฮีโน่เอ้ย ยามเจ้าไปไสข้อยก็ไปหั้นเนาะ ไผสิได้เฮ็ดนาจักคนเดี๋ยวนี้ อดสว่าแน่บาดนี้ แต่หมอลำจันหอมก็ยังได้มาพี้เนาะ หมอลำจันหอมก็ยังได้มาพี้เนาะ ลาวสิเมือฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วบ่คือป่านนี้แหม ว่าเจ้าคือ แหม ว่าเจ้าคือบ่ไปส่งลาวซั่น เอ้า เจ้าบ่ลิโตนลาวบ่ จัก ต่อครับ สดชื่น เหมือนยืนอยู่บนเนินเขา สดชื่น สดชื่น ต้องกินเย็นๆ จึงจะสดชื่น ผู้ลางคนเพิ่นสิถามเด้เนาะ กระทิงแดงเปิดฝามาบ่ <laughs> นึกว่าเปิดฝาจะได้กินบ่ <laughs> กระทิงแดงเปิดฝาเหน็บท้ายมานำ
อ้าว ใส่
คันบ่เปิดฝามันสิได้กินบ่
เอา กราบลงบักหล่าบาดนี้ เอา ยื่นขันห้า สิเว้าสิบอกกล่าวอีหยังกับเพิ่นกะเว้าได้เลย เอาเป็นภาพเลย
อ้าว กราบลงบักหล่ากราบลง เดขันห้าให้เพิ่น สิเว้าอีหยังกับเพิ่นกะบอกกล่าวเพิ่นได้เลย
รับ เอา พ่อหาญ รับขันห้า รับขันดอกไม้
เอา พ่อหาญ รับขันดอกไม้ คืนมาละลูกเจ้า
เออ ก็สิเป็นน้องมันคือกันนั่นล่ะ มึงได้ยินจะบอกอีแสงดาว พี่น้องกันมักกันบ่ได้เด้ โอ้ย เอา ก็แม่นตัว อาจารย์พยาหารก็ต้องเว้าใหม่เด้
คืนมาได้ลูกเจ้าน่ะ เออ เสริมเข้าไปนะ
คืนมาละเด้ลูกเจ้าหั่น
เออ มาไป
ใหม่เด้ โอ้ย เอาละ เอาละ เจ้านี่ก็ได้ จะแม่นไปขัดคอเขา
โอ้ย สักวัน โอ้ย
โอ้ย เอาละ เอาละ เจ้านี่ก็ได้ จั่งแม่นไปขัดคอเขา
โอ้ยนะ โอ้ย
โอ้
ขัดคอเขา มันสิฮู้จักอยู่ตัวบ่ เขาไปนำกัน เขามานำกันก็ได้
ก็สิฮู้จักอยู่ตัวบ่ เขาไปนำกัน เขามานำกันก็ได้
เอา ผู้ใหญ่แหวง มา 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 บักหล่า อย่ามาหาพ่อทางพี่บัดนี้ เอาฝ้ายมาแน่พ่อสา เอานี่
เอาผู้ใหญ่แหวง
เอาผู้ใหญ่แหวง
เอานี่
เอานี่
เอาดู เอา พ่อใหญ่แหวง ข้อยยินว่าเจ้ามีแนวสิเว้ากับมันอยู่
เอาผู้ใหญ่แหวง ข้อยได้ยินว่าเจ้ามีแนวสิเว้ากับมันอยู่
แต่อยู่เทิงรถอัน แต่อยู่เทิงรถนำกันพุ้น
แต่อยู่เทิงรถนำกันพุ้น
เอานี่ ได้แล้วบ่
นั่นแหละ
เออ เพิ่นสิรับบทอันนี้เป็น
พอเด้อ กราบลงแม่บักหล่า สาธุ
กราบลงแม่บักหล่า
กราบลงแม่บักหล่า กราบพ่อแหวง
ได้แล้ว กราบ กราบพ่อแหวงแม่บักหล่า พ่อมึงเด้อบาดนี้
กราบพ่อแหวงแม่บักหล่า พ่อมึงเด้บาดนี้ เป็นพ่อมึงละเด้บาดนี้
เออ ลูกเอ้ย วิทย์ เอา
เป็นลูกพ่อใหญ่เพิ่นแล้วก็ยังมาเป็นลูก
เอาหันไปทางพุ้น หาพ่อสาบาดนี้
ผู้ใหญ่แหวง
มา มา บักหล่ามา
เป็นฮอดลูกผู้ใหญ่หาญบาดนี้
เป็นฮอดลูกผู้ใหญ่หาญบัด เป็นหลายคนแท้
เส้นใหญ่ขนาดเลยบัดนี้
มา มา บักหล่ามา เอา ยับเข้ามา จืดเอ้ย
มา มา บักหล่ามา บัดนี้พ่อใหญ่สาสิผูกแขน
มา มา บักหล่ามา
ยับเข้ามาบัดนี้จืดเอ้ย
ยับเข้ามาบาดนี้จืดเอ้ย
ผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญเจ้าอยู่ วิดเคราะห์วิดโศกแล้วล่ะ บักหล่าเอ้ย
ผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญเจ้าอยู่ เอา อยู่ดีมีแฮง โชคดีละล่ะหล่าเอ้ย บาดนี้
ยังก็ละ
วิดเคราะห์วิดโศกแล้ว
วิดเคราะห์วิดโศกแล้ว
พ่อคือกันเด้ จืดเอ้ย
วิดเคราะห์วิดโศกแล้ว
วิดเคราะห์วิดโศกแล้ว พ่อสานี่ก็พ่อคือกันเด้อ จืดเอ้ย
จืดเอ้ย จากมื้อนี้เป็นต้นไป พ่อสาก็สิถือว่าบักหล่าเป็นลูกพ่อคือกันเด้อ
จากมื้อนี้เป็นต้นไป พ่อสาก็สิถือว่าบักหล่าเป็นลูกของพ่อคือกันเด้อ
บักหล่าเป็นลูกพ่อคือกันเด้อ
จากมื้อนี้เป็นต้นไป พ่อสาก็สิถือว่าบักหล่าก็เป็นลูกพ่อคือกันเด้อ
ลูกพ่อคือกันเด้อ โอ้ เจ้าสิได้มีลูกแล้วตั๊วบาดนี้ พ่อใหญ่สา เออ ก็ให้ข่อยมีแหน่ ลูกข่อยก็หลายคนละล่ะ อีราตรี บักหัวแดง อีแสงดาว หมู่นี่ แม่นเบิดนั่นล่ะ
เออ ก็ให้ข่อยมีแหน่
ลูกข่อยก็มีหลายคนแล้วล่ะ
อีหลีแล้วลูกข่อยก็มีหลายคนแล้วล่ะ อีแสงดาว อีราตรี บักหัวแดงหมู่นี่ แม่นเบิดหั่นล่ะ
นั่นล่ะ เอา ขอให้อยู่ดีมีแฮง โชคหมาน ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ เอา
เอา ขอให้อยู่ดีมีแฮง โชคหมาน เจริญรุ่งเรืองเด้อ
สาธุ เอา เอา เข้ามาบัดนี้ เข้ามา ไผสิผูกแขนให้บักเจิดนั่น ตาล อีราตรี
เอา เอา เข้ามาบัดนี้ เข้ามา ผู้ใดสิผูกแขนให้บักเจิดนั่น อีตาล อีราตรี หยับเข้ามา
เรื่องดู บักเกิม เอา เข้ามา เข้ามา เอา
เสียงดู บักเกิม มา มา หยับเข้ามา
เอา บักแก่แก้ว บักหัวแดง เอา หยับเข้ามา
เออ เฒ่าแก่แก้ว บักหัวแดง หยับเข้ามา หยับเข้ามา
เอา บักเกิม แล้วเรามาต้มไก่สูนั่นน่ะ ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว ไปจักหน่อยก่อน คราวเดียว คราวเดียว เออ บักเสียงดูเด้สั่น
เกิมแล้วล่ะบ่ต้มไก่สู
บักเกิม แล้วล่ะบ่ต้มไก่สูนั่น
เออ บักเสียงดูเด้สั่น
เออ บักเสียงดูไปทางใดล่ะบัดนี้
ลงไปเบิ่งหม้อต้มไก่มันบ่
อ๋อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เออ บักเสียงดูเด้สั่น อยู่ใต้พุ้นแล้ว กำลังสิแล้ว กำลังสิแล้ว อ๋อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่ฟ้าวบ่เร่งดอก ผูกแขนแล้วเบิดแล้วแม่นบ่
โอ้ มันลงบ่ โอ้ มันลงไปเบิ่งหม้อต้มไก่มันบ่ นี่ก็เลย
โอ้ มันลงไปเบิ่งหม้อต้มไก่มันบ่ เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังซั่นน่ะ บ่ได้
บ่ฟ้าวบ่เร่งดอก
บ่ฟ้าวบ่เร่งดอก
แล้วเบิดแล้วแม่นบ่ ไผบ่ทันผูกแขนแล้วเบิดแล้วแม่นบ่ ไผบ่ทันได้ผูกจั่งมาผูกเด้อ เออ เอา เจิดหยังมานี่บาดนี้
แล้วเบิดแล้วแม่นบ่ ผูกแขนแล้วเบิดแล้วแม่นบ่ เอา ไผบ่ทันผูกก็จั่งผูกเด้อ จืดยามมาบัดนี้ล่ะ
อย่ามาเว้ากันเรื่องไหเงินไหคำของพ่อใหญ่เพิ่น ให้มันแล้วดูบักหล่าเอ้ย บาดนี้
สิมาเว้าเรื่องไหเงินไหคำของพ่อใหญ่เพิ่น ให้มันแล้วดูบักหล่าเอ้ย บาดนี้
ยับมาเว้ากันเรื่องไหเงินไหคำผู้ใหญ่เพิ่น พ่อใหญ่เพิ่น
ของพ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งดูบาดนี้
ยับมาเว้ากันเรื่องไหเงินไหคำของพ่อใหญ่เพิ่น ให้มันแล้วเบิ่งดูบาดนี้
พ่อใหญ่สากับผู้ใหญ่ไห กูก็เลยสิถามมึงว่า สิถามมึงว่าจั่งซี้ จืดเอ้ย ตอนฝังไหสมบัติของพ่อใหญ่เพิ่น แม่นอยู่พ่อ โอ้ เออ ก็ว่าจั่งซั่นบ่แหม คันเว้าจั่งซั่นมันก็สิฮู้จักล่ะตั๊ว
เออ ก็ว่าจั่งซั่นได้ไหม
เออ ก็ว่าจั่งซั่นแหน่แหม คันว่าจั่งซั่นมันก็สิฮู้จักล่ะตั๊ว
ตั๊ว ว่ามันฝังไว้ไส อดสว่าแน่จืดเอ้ย
ว่ามันฝังอยู่ไสหั่น อดสว่าแน่จืดเอ้ย
เขามาหาเห็นก่อนนั่น 2 ปีมานี่ มีคนตายย้อนขุมทรัพย์พ่อใหญ่เปิ้นหลายคนเด้
2 ปีมานี่ มีคนตายย้อนขุมทรัพย์พ่อใหญ่เพิ่นนี่หลายคนเด้
เหียหลายเทื่อเด้ เดี๋ยวนี้นี่เฮือนพ่อใหญ่เปิ้น เพิ่นก็เป็นมะลางไปเบิดซุคนแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้นี่ เฮือนพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นก็เป็นมะลางไปเบิดคุ
เบิดซุคน
เดี๋ยวนี้นี่ เฮือนพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นก็เป็นมะลางไปเบิดคู่คนละล่ะ
ละ โตเป็นลูกบุญธรรมเพิ่น ลูกบุญธรรมก็ส่ำลูก ในที่สุดผู้เป็นเจ้าของก็สิแม่นโต จืดเอ้ย
โตก็เป็นลูกบุญธรรมเพิ่น
โตก็แม่นลูก โตก็เป็นลูกบุญธรรมเพิ่น
ลูกบุญธรรมก็คือก็ส่ำลูก
ลูกบุญธรรมก็ส่ำลูก
ในที่สุด
ในที่สุด
ถึงเดี๋ยว
มันก็สิเป็นของโต
สมบัติทั้งเบิดก็สิเป็นของโตหั่นล่ะ
ก็สิแม่นโต ผู้เป็นเจ้าของก็สิแม่นโต จืดเอ้ย
ผู้เป็นเจ้าของสมบัติทั้งเบิด
ผู้เป็นเจ้าของสมบัติทั้งเบิดก็สิแม่นโตหั่นละ จืดเอ้ย
ตอนฝังสมบัตินี่ เพิ่นได้บอกโตบ่ เพิ่นสั่งความไว้ว่าจั่งใด
ตอนฝังสมบัตินำกันนั่น เพิ่นได้บอกอิหยังโตบ่
ตอนฝังสมบัตินำกันนั่น เพิ่นได้บอกอิหยังโตอยู่บ่
เพิ่นได้ฝากความอิหยังไว้บ่
เพิ่นได้ฝากความอิหยังไว้บ่
ว่าจั่งใดแน่
จั่งใด ให้โตเฮ็ดจั่งใดแน่ เพิ่นได้เว้าหยังบ่
ว่าจั่งใด ให้ไปเฮ็ดอิหยังบ่ เพิ่นได้เว้าหยังไว้อยู่บ่
สั่งความไว้อยู่พ่อ เออ เพิ่นว่าจั่งใดล่ะบักหล่า ไหทั้งหมดนั่นมีแปดไห เออ
เออ เพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
เออ เพิ่นว่าจั่งใดแน่ล่ะบักหล่า เออ
อีกสองไหนี่ให้แม่คำปุน โอ้ ก็ยังเอาไว้ให้อยู่ว่าซั่นเถาะ สด
โอ้ เพิ่นยังเอาไว้ให้อยู่ว่าซั่นเถาะ
โอ้ เพิ่นยังเอาไว้ให้อยู่ว่าซั่นเถาะ
มานั่นก็ให้อีคำปอง เออ แล้วสองไหสุดท้ายนั่นเพิ่นให้ข้อย โอ้ เพิ่นสั่งความไว้ว่าจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ
เออ ซะก่อน
เออ โอ้ เพิ่นสั่งความไว้ว่าจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ
เดี๋ยว เข้าไปเบิ่งตอนแรกก่อนว่าลาวสั่งไว้ซี้บ่
แม่น ให้แม่มึงสองไห คำปองสองไห มึงสองไห แล้วเขาวัดสองไห
ว่าเมียมีชู้ซั่น
ไว้ว่าจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ แม่นพ่อ เดี๋ยวนี้ก็คือฮู้อยู่แล้วเนาะ ผู้ใดก็ตายไปเบิดแล้ว คนที่สิได้เป็นเจ้าของต่อไปนั่น มันก็คือโตผู้เดียวนั่นละ
เดี๋ยวนี้ก็คือฮู้แล้วล่ะเนาะ ผู้ใดก็ตายไปเบิดแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็คือฮู้กันหั่นล่ะเนาะ ผู้ใดก็ตายไปเบิดแล้ว
คนจะได้เป็นเจ้าของหั่น มันก็คือโตหั่นล่ะ
ผู้ใดก็ล้มหายตายจากไปเบิดแล้ว
ผู้ใดก็ล้มหายตายจากไปเบิดแล้ว คนที่สิได้เป็นเจ้าของนั่นก็แม่นโตหั่นล่ะ
มึงบ่คือโตผู้เดียวนั่นละ เออ ตอนมึงไปฝังไห
เฮือนซานบ้านซองไฮ่นาสาโท เออ มันต้องว่าสิ เฮือนซานบ้านซองไฮ่นาสาโท ทรัพย์สินเงินทองที่เหลือน่ะก็สิแม่นโตนั่นละ
เฮือนซานบ้านทอง บ้านซอง เฮือนซานบ้านซองไฮ่นาสาโท
ทรัพย์สินเงินทองนั่นที่เหลืออยู่
ทรัพย์สินเงินทองที่เหลือทั้งเบิดนี่กะ
ก็สิแม่นของโตหั่นละ
ทรัพย์สินเงินทองที่เหลือทั้งเบิดนี่กะสิแม่นของโตหั่นละ
คือโตผู้เดียวนั่นละ เออ ตอนนั้นละ แสดงว่าช่วงนั้นนั่น หาบ่ทันได้ลงบ้านดงซาดแม่นบ่ แม่นพ่อ ต่อมาก็บ่ดน โอ้ กูเข้าใจแล้วซั่น แม่นหยังเจ้าก็ถามมันจั่งซั่น พ่อใหญ่ฮีโน่
แม่นหยังเจ้าคือถามมันจั่งซั่น พ่อใหญ่ฮีโน่
แม่นหยังเจ้าคือถามมันจั่งซั่น พ่อใหญ่ฮีโน่
มันสิงร่างข่อยแล้ว โอ้ ว่าล่ะ แม่นนั่นแหล้ว ร้อยเท่านั้นตั๊ว โอ้ย ก็สิบ่จั่งซั่นบ่
โอ้ แม่นนั่นแหล้ว เออ ก็สิบ่จั่งซั่นบ่ ไปครับ ไฮ่นาสาโท